ท่านประธานที่เคารพวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา วันนี้ก็ผมจะขอหารือ เรื่องเกี่ยวกับการยกย่องตำรวจที่ดีไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภาพที่เห็นนี่เป็นภาพอนุสาวรีย์ตำรวจ ทำพิธีเปิดเมื่อ 13 ตุลาคม ปี 2496 โดยจอมพลป.พิบูลสงครามสมัยนั้นท่านพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นอธิบดีกรมตำรวจนะครับ ด้านใต้ของอนุสาวรีย์ที่เขียนว่าผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนหน้าถัดไปครับ ผมคิดว่าผมพยายามค้นหาตำรวจที่ดีเนี่ยเพื่อจะมานำเสนอในคราวนี้พบว่ามีมากนะครับแต่ขออนุญาตท่านประธาน นำมาเพียง4ท่านเท่านั้น ท่านแรกเป็น นายตำรวจนะครับก็คือร้อยตำรวจโทธีรชัยกินโกสุม ท่านอยู่ที่สภ.ชัยบาดาลที่ลพบุรี นอกจากจะเป็นตำรวจที่ประชาชนรักมากในการทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วท่านยังใช้ทุกเวลาที่ว่างนะครับหรือหยุดราชการเนี่ยกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตหรือว่าดูแลพ่อนะครับที่นอนติดเตียงมานาน3 ปีทำอย่างต่อเนื่องประชาชนรักมากคือหมายความว่าทั้งงานก็ดีความกตัญญูรู้คุณก็ดีภาพถัดไปครับ ท่านที่2อันนี้น่าสนใจคือเหตุเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงที่ซอยทองหล่อ25ในกทม ท่านผู้กองชูศักดิ์แสงรูจีเนี่ยเมื่อทราบข่าวก็บุกไปถึงที่นั่นขณะนั้นไฟโหมอย่างหนักนะครับ ชาวบ้านก็ตกใจกันมากแล้วก็ร้องบอกให้ตำรวจว่าข้างในมีผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเป็นคนชราเนี่ยนอนอยู่ ตอนนั้นไฟหนักท่านก็ตัดสินใจบุกเข้าไปในกองไฟนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอุ้มหญิงชราที่ป่วยติดเตียงออกมาได้อย่างหวุดหวิดใช้คำว่าอย่างหวุดหวิดเพราะว่าตัวท่านก็ได้รับบาดเจ็บเยอะนะครับแล้วก็หญิงชราก็ติดไฟอยู่พอสมควรแต่ก็สามารถช่วยชีวิตออกมาได้นะครับภาพถัดไปครับเป็นนายตำรวจที่ผมชื่นชมมากนะได้เจอตัวจริงมาแล้วคือท่าน พันตำรวจโทชาญณรงค์ชัยสาคร ท่านนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับอยู่ที่สภ.หินเหล็กไฟคูเมืองบุรีรัมย์ ที่ประทับใจว่ามีโอกาสพูดคุยเนี่ยท่านพูดคำหนึ่งว่า มียศก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปรีดไถชาวบ้านเขาหรอก เมื่อว่างจากราชการเราไปหาของขาย รายได้ก็ 2-3 หมื่นต่อเดือนนะครับ ชาวบ้านชื่นชมมากแล้วก็อุดหนุนไปอย่างดีเพราะว่าท่านยืนหยัดในการดูแลประชาชนแล้วก็ไม่รีดไถชาวบ้าน ท่านบอกว่าเราหาของขายเนี่ยก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปก็สามารถที่จะมีเงินทองได้ภาพถัดไปครับ เป็นตำรวจหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชาวบ้านก็ชื่นชมแล้วก็ส่งข่าวมาให้ผมว่า เขาโอนเงินผิดบัญชี บอกไปยังธนาคารต้นทางปลายทางปัดความรับผิดชอบมา45 วันทำอะไรไม่ได้เลย ท่านก็เอะใจก็โทรศัพท์ไปที่นี่แล้วก็ปรากฏว่าร้อยตำรวจโทหญิงสาวิตรีลาวินิตเนี่ยรับสาย บอกไม่ต้องกังวลเป็นหน้าที่ตำรวจตำรวจมีหน้าที่รับใช้ประชาชนไม่ต้องกังวล ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงท่านประธานนะ สามารถประสานไปยังต้นทางแล้วก็บอกว่าต้องคืนเงินเนื่องจากโอนผิดถ้าไม่คืนจะมีความผิดนะครับนี่เป็นสี่ท่านทั้ง4ท่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญก็ขออนุญาตไปภาพสุดท้ายครับ ผมคิดว่าในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่9ท่านพูดไว้ที่ชัดเจนมาว่าจงอย่าลืมว่า ท่านเป็นตำรวจจงทำตนให้สมกับที่เป็นตำรวจ จงเป็นตำรวจที่ดีไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นใด จะเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรก็ดี ชั้นนายสิบหรือพลตำรวจก็ดี นับเป็นผู้มีเกียรติและเสมอกันทั้งหมดคือเกียรติแห่งลูกผู้ชายที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองของผม ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะการหารือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการพิจารณาความดีความชอบในตำรวจเนี่ยเลิกพิจารณาด้วยตั๋วเสียทีเถอะ ไม่งั้นตำรวจจะไถเงินชาวบ้านเพื่อไปจ่ายเงินให้ระดับสูงขึ้นไปเพื่อวิ่งเต้นเอาตำแหน่ง แต่ถ้าก็เอาความดีที่ดูแลประชาชนและความดีที่ทำในหลายเรื่องที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย เป็นตัวสำคัญเป็นคะแนนสำคัญในการก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งหน้าที่ก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีมากก็ขอหารือว่าท่านจงเอาความดีเป็นตัวตั้ง แล้วก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ตำรวจที่ดีเหล่านั้นขอบคุณท่านประธานครับ